วันนี้ทำอะไรกินคะ
วันนี้ต้มปลานะ
นี่ พ่อครัว
สองตัวมาสองคนต้มสองตัว
หัวป่า
ก็ครัวหัวป่าอยู่บ้านไม่เคยทำครับ
ใช่ <laughs> อยู่บ้านเมียทำให้กิน
วันนี้ต้องทำครับ
อันนี้เราทำเป็นไง เดี๋ยวก็เลยจะอุ่นข้าวดิอุ่นข้าว นี่นะ
ฝนตกตั้งแต่ตี 3ยันตอนนี้
เดือดปุ๊บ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  เนาะ แล้วก็มีฝรั่ง ฝนตกตลอด มีบ้านพักหลายหลังนะกี่หลังนะพี่
สี่หลัง
สี่หลัง หมอกกำลังสวยเลยค่ะนู้นนะ สวยมาก นอนมองเห็นสะพานมอญเลย เนี่ยร้านหน้าหนาวคงดีตอนนี้หน้าฝนฝนตกทั้งคืน ดีนะนอนบนแคร่ สะพานมอญอยู่นู่นน่ะเดี๋ยวจะลงไป
ส่งมือถือมา ส่งมาถอยหลังมาถอยหลังมาพี่แหละ ถอยมาอย่างนี้ถอยมาอย่างนี้ เนี่ยครับ ที่นอน
ที่นอน
ที่นอนตอนนี้เก็บเต็นท์ไปแล้วครับ
ถ้าไม่ได้ที่นอนตรงนี้นะแย่เลยฝนตกทั้งคืน
ฝนตกตั้งแต่ทั้งคืนครับยันเช้าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ นี่ทำกับข้าวเดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ วิวสวย นี่ครับตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกปล่อยๆหน่อยๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ก็เห็นลานกางเต็นท์นั้นบ้านพักมีสองหลังข้างบนนะครับ จะมีด้านล่างอีกสองหลัง นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ก็มีแขกมา จากเพชรบุรีคันหนึ่งแล้วก็ของผมนี่เป็นมิซู บ้านข้างหลังนั้นเป็นของเจ้าของครับ ที่เห็นไกลๆโน้นก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับ บรรยากาศ จะเป็น เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว นะครับ เส้นทางที่เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ให้ดูวิวใหม่ เนี่ยครับสะพานมอญที่เราเห็นสะพาน เมื่อเช้าว่าจะไปตักบาตรก็ไม่ได้ไป <laughs> ฝนตก นะครับฝนตกก็เลยไม่ได้ไป นะครับ โอเค เราไม่ได้ไป มีต้นขึ้นซุ้มนี่เขียวเลยครับ ด้วยใบ นะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
บายบายหน่อย
บ๊ายบาย